สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ OECD ได้ปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจโลกในปีนี้ลง สู่ระดับ 3% จากเดิมที่คาดไว้ 4.5% ในเดือนธันวาคม รวมทั้งได้ปรับเพิ่มคาดการณ์เงินเฟ้อในประเทศสมาชิก 38 ประเทศ ขึ้นสู่ระดับ 9% ถือเป็นการปรับเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าจากที่คาดไว้เดิม ซึ่งผลกระทบหลักมาจากสงครามในรัสเซียและยูเครน โดยทาง OECD คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะขยายตัวอยู่ที่ 2.5% ในปีนี้ ขณะที่ GDP ยูโรโซนในปีนี้จะเติบโตอยู่ที่ 2.6% และเหลือเพียง 1.6% ในปีหน้า ส่วนเศรษฐกิจจีนในปีนี้ OECD คาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ 4.4% ค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในคืนที่ผ่านมา ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดลง เนื่องจากความกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจเผชิญกับภาวะถดถอยจากการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดของเฟดเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในเดือนพฤษภาคม ซึ่งจะมีการรายงานในวันศุกร์นี้ โดยตลาดคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อสหรัฐในเดือนพฤษภาคมจะออกมาชะลอตัวลงเล็กน้อยเมื่อเทียบรายปีแต่ยังคงอยู่เหนือระดับ 8% ซึ่งอาจกดดันให้เฟดดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลง 0.81% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวลง 1.08% และดัชนี NASDAQ ปรับตัวลง 0.73% ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อก 600 ปรับตัวลง 0.57% เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงรวมทั้งการคาดการณ์แนวโน้มธุรกิจที่อ่อนแอของ Credit Suisse ซึ่งขณะนี้บริษัทกำลังพิจารณาปรับลดพนักงานหลายแผนกในหลายภูมิภาคทั่วโลก ซึ่งกดดันให้หุ้นในกลุ่มธนาคารปรับตัวลดลงค่ะ ทั้งนี้มีการรายงานตัวเลข GDP ของยูโรโซนประจำไตรมาส 1 ปี 2022 ซึ่งเป็นการประมาณการครั้งที่ 2 ออกมาขยายตัวอยู่ที่ 0.6% จากไตรมาสก่อนหน้าสูงกว่าตัวเลขประมาณการครั้งแรกและสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ที่ระดับ 0.2% และ 0.3% ตามลำดับค่ะ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ในวันนี้ โดยตลาดคาดว่า ECB จะประกาศยุติการทำ QE ก่อนการเตรียมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ซึ่งดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวสูงขึ้นนำโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีของจีน โดยตลาดหุ้นจีนดัชนี CSI 300 ปรับตัวขึ้น 0.97% นำโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค เนื่องจากความคาดหวังที่ว่าการบริโภคในประเทศจะฟื้นตัวขึ้นหลังทางการจีนผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ โดยหุ้นกลุ่ม Consumer Staple ปิดบวกไป 2.1% หุ้นกลุ่ม Financial Sector ปรับตัวขึ้น 0.62% และหุ้นกลุ่ม Healthcare ปรับตัวขึ้น 1.89% ด้านตลาดหุ้นฮ่องกง ดัชนีฮั่งเส็งปรับตัวขึ้น 2.19% ดัชนีฮั่งเส็งเทคปรับตัวขึ้น 4.76% เนื่องจากนักลงทุนคาดการณ์ว่ามาตรการปราบปรามบริษัทเทคโนโลยีของทางการจีนใกล้สิ้นสุดลง หลังรัฐบาลจีนอนุมัติใบอนุญาตสำหรับเกมใหม่ 60 เกม โดยหุ้น Tencent ปรับตัวขึ้น 6.47% หุ้น NetEase ปรับตัวขึ้น 5.66% และหุ้น Alibaba ปรับตัวขึ้น 10.12% ค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิเกอิ 225 ปรับตัวขึ้น 1.04% ปิดที่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม นำโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มพลังงาน โดยหุ้น SoftBank ปรับตัวขึ้น 2.45% ขณะที่หุ้น Uniqlo หรือ Fast Retailing ปรับตัวขึ้น 0.03% หลังบริษัทเตรียมปรับขึ้นราคาสินค้าบางรายการในช่วงปลายไตรมาส 3 นี้ค่ะ ด้านตลาดหุ้นไทย SET Index ของบ้านเราปรับตัวขึ้น 0.3% สอดคล้องกับทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาค ขณะที่ผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีมติ 4 ต่อ 3 เสียงให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 0.5% ต่อปี โดยกรรมการเสียงข้างน้อย 3 เสียง เห็นควรให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% ต่อปี นอกจากนี้ กนง.ยังได้ปรับเพิ่มคาดการณ์เงินเฟ้อในปีนี้ขึ้น สู่ระดับ 6.2% จากเดิมที่คาดไว้ 4.9% และปรับเพิ่มคาดการณ์ GDP ไทยในปีนี้ขึ้น สู่ระดับ 3.3% จากเดิมที่คาดไว้ 3.2% ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยคณะกรรมการประเมินว่าเงินเฟ้อทั่วไปของไทยจะเพิ่มขึ้น และจะยังคงอยู่ในระดับสูงยาวนานกว่าที่คาดการไว้ ทั้งนี้จะพิจารณาช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ให้สอดคล้องกับแนวโน้มและความเสี่ยงของเศรษฐกิจและเงินเฟ้อที่เปลี่ยนไปค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น 0.24% เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ ยังคงเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวขึ้น 2.3% แต่ระดับสูงสุดในรอบ 13 สัปดาห์ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันออกมาลดลงมากกว่าที่คาด ซึ่งบ่งชี้ว่าความต้องการพลังงานในสหรัฐยังคงเพิ่มสูงขึ้นค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยรอจังหวะการเข้าซื้อเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาราว 4-5% ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาวคือ 1. กองทุนเปิด Principal CH Tech 2. กองทุนเปิด TMB GQG 3. กองทุนเปิด UOB SJSM และ 4. กองทุนเปิด Principal VNEQ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ